แอฟริกันเนี่ยเป็นอีกสมรภูมิหนึ่งนะที่สหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยเข้าไปสู้รบกันนะสู้รบในมุมของแง่การค้านะครับเราจะเห็นคนจีนเนี่ยไปลงทุนในแอฟริกาเยอะแล้วก็ไปขยายอิทธิพลโน่นนี่นั่นคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยที่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเหวินโจวนะฮะถ้าใครศึกษาหน่อยจะรู้แล้วคนเหวินโจวเนี่ยชอบทำธุรกิจเป็นคนที่ทำธุรกิจเก่งดีกว่านะฮะเขามีคำพูดนะฮะว่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยถ้าสมัยก่อนเนี่ยคนจีนที่ทำค้าขายเก่งๆเนี่ยก็คือคนแต้จิ๋วแต้จิ๋วเนี่ยหรือคือเฉาโจวเขาก็จะท่องๆกันเขาพูดกันค่อนข้างเยอะนะผมได้ยินประโยคนี้เยอะแล้วเพื่อนๆชอบพูดให้ฟังนะฮะแล้วเป็นเพื่อนจากหลากหลายวงการด้วยแล้วก็พูดประโยคนี้ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนยกให้เฉาโจวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสมัยนี้ยกให้เหวินโจวนะขนาดนั้นนะฮะก็เหวินโจวเนี่ยเป็นเมืองที่เอาจริงไม่มีอะไรเลยนะถ้าใครเคยไปเหวินโจวนะมันจะไม่ได้มีตึกสูงๆหรือมีอะไรก็ตามนะฮะไม่ได้มีอะไรที่มันวิลิศมาหราอะไรเลยนะครับทรัพยากรเดียวที่เหวินโจวมีคือคนคนเนี่ย make profit เก่งมาก speculate เก่งมากนะครับทำทำกำไรทั้งระยะสั้นระยะยาวเก่งมากนะครับแล้วก็ถ้าคุณสังเกตในช่วงตรุษจีนนะฮะถ้าคุณอยู่ที่เหวินโจวเนี่ยตรุษจีนเนี่ยคุณจะเห็น Ferrari Lamborghini นะฮะขับเข้าเมืองเต็มเลยนะฮะเมืองมันไม่มีอะไรนะแต่ทุกคนรวยไงไปรวยไปรวยข้างนอกเมืองนะคนเหวินโจวไม่นิยมอยู่ในเมืองตัวเองนะครับแล้วไปเติบโตที่ด้านนอกนะแล้วก็สุดท้ายตอนที่มีตรุษจีนเนี่ยก็จะมาเยี่ยมบ้านเกิดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับงั้นคนเหวินโจวไปที่แอฟริกาเยอะนะฮะแล้วก็พอไปลงทุนอะไรเยอะแยะเนี่ยเรื่องของ infrastructure ก็พัฒนาขึ้นนะเรามาดู ซี อี โอ ของ African Union นะครับ Broadcast นะพูดถึงการมาลงทุนที่จีนนะว่าเป็นอย่างไรนะฟังด้วยกัน
La modernisation est un fait inhérent à nos sociétés
เขาพูดภาษาอังกฤษนะตอนแรก
et s'impose à nous.
ผมฟังแล้วไม่พูดภาษาอะไร
C'est d'ailleurs
ก็ออกมาพูดแหละว่าโคตรสำคัญเลยนะจีนเนี่ยนะจีนเนี่ยเป็น essential partner นะเป็น partner ที่สำคัญกับแอฟริกันเลยนะปราศจากจีนเนี่ยนะเรียกว่าแอฟริกันเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจนอ่ะไม่ไม่น่าจะกลับมาเป็นคือ modernize ได้นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนจึงเป็น partner ที่สำคัญในมุมในในมุมของ ซี อี โอ African Union นะฮะอ่ะก็หยิบมาฝากแล้วกันว่านี่คือภาพหนึ่งที่ ซี อี โอ ของ African Union เนี่ยเขาออกมาพูดนะฮะ